สวัสดีนะคะ นางไหมไพ่ยิปซีนะคะ YouTube ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมไพ่ยิปซี YouTube นะคะ ช่องแห่งการดูดวงทาง YouTube วันนี้แม่หมอก็จะมาทำ random นะจ๊ะ random ในหัวข้อวันนี้ก็คืออะไร อะไรที่ทำให้เขา แบบว่า action แบบนั้น อะไรที่ทำให้เขาอยากทำแบบนั้น มีอะไรบ้างที่เขาอยากทำกับคุณ อ่า <laughs> มีอะไรบ้างนะที่เขาอยากทำกับคุณ ทำให้คุณ หรือ action อะไรนะ มีอะไรบ้างที่เขาอยากทำให้คุณ สิ่งที่เขาอยากทำให้คุณ สิ่งที่เขาอยากทำกับคุณ คือพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ชัดเจน ชัดเจนเลยนะ เขารักคุณมากๆ เขารักคุณล้นเหลือล้นหลาม ในตาคู่นั้นบ่งบอกถึงความรักที่มีต่อคุณ เขาจะพัฒนาความสัมพันธ์ เขาจะเริ่มต้นความสัมพันธ์นี้ก้าวไปกับคุณอย่างช้าๆ เขาจะ action มาอย่างแน่นอน แต่ขอเวลาเขาสักนิดนึง นิดนึง นิดนึง ตอนนี้นะเขาคิดถึงคุณมากจนนอนไม่หลับเลยนะ โอ้ เพราะว่าเขารักคุณ แล้วก็แบบว่าประมาณว่าคิดมากในในในความสัมพันธ์ว่า เอ้ย มันต่างกันเกินไป มีอะไรในกอไผ่หรือเปล่า อะไรแบบนี้นะ แต่ว่าเขารอคอยที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ ความสัมพันธ์นี้เป็นแบบรักๆ เลิกเลิก off off on on และเขาจะ action มาใหม่อีกนะเจอนะเจอ เพราะว่าเขาอยากที่จะได้ความรักความเมตตาจากคุณ คุณคือคนที่มีค่าเลอค่าสำหรับเขา เขาอยากจะทำกับคุณในเรื่องของการที่แบบว่าได้คุยกัน ได้ถามไถ่ได้ศึกษาดูใจกันนะ อยากถามคุณ มีเรื่องที่อยากจะถามคุณมากมายนะ แต่เขายังไม่กล้า เพราะว่าเขาต้องทำให้ดีที่สุดในความสัมพันธ์นี้นะคะ แม่หมอมองว่าเขาไม่อยากสูญเสียความสัมพันธ์นี้ไปเลยนะจ๊ะ รอคอยกัน พัฒนาความสัมพันธ์อย่างแน่นอน ความสัมพันธ์นี้จะเติบโตไปด้วยกันนะจ๊ะ แต่ตอนนี้เขาไม่รู้จะทำยังไงดี เอ๊ะ จะทำยังไงดีที่จะเข้าหาคุณ เพราะว่าต่างคนต่างเงียบ ต่างคนต่างไม่กล้าแสดงความรู้สึก ต่างคนต่างไม่กล้าบอกเอ่อความรู้สึกของตัวเองอะนะคะ อืม ก็มีแต่การเฝ้ารอเฝ้ามองอยู่ สิ่งที่เขาอยากจะทำกับคุณนะคะ คือเขาอยากมีคุณไปในทุกที่ที่เขาไป ไปทำงานนู่นนี่นั่น ไปด้วยกันอะไรอย่างนี้นะคะ สิ่งที่เขาอยากได้คุณอยู่ในชีวิต ว้าว ขอจบเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่าเขารักคุณ และเขาก็อยากให้คุณรักเขา อยากมอบถ้วยให้กันนะ สิ่งที่เขาจะ action กับคุณ อยาก action กับคุณคือบอกรักคุณนั่นเอง